ส่วนใหญ่คนวัย 40 มีทุกอย่างแล้ว แต่เริ่มจะไม่อยากล็อกสถานะกับใคร โอเค ขอบคุณเมนนี้มากๆ ข้อนี้ถูกต้องคือ ที่ไม่อยากล็อกสถานะ เพราะเรามีตัวเลือกมากขึ้น และเรายังไม่เจอผู้หญิงเลเวลสูงมากพอที่เข้ามาอ่อยหรือเข้ามาเพิ่มเติมแล้วครูติยกตัวอย่างนี้ ถ้าเจอเด็กสักคนหนึ่งที่หน้าตาดีน่ารัก แล้วเข้ามาน่ารักศิโรราบกับเราเต็มที่เนี่ย ช่วยนู่นนี่นั่นเป็นผู้หญิงที่ดีเลย คุณสมบัติพร้อม เราก็อยากจะล็อกสถานะอีกครั้งเช่นกัน แต่ประเด็นคือผู้หญิงแบบนั้น ก็จะมีผู้ชายวัย 40 เข้าไปแข่ง แล้วก็จะมีผู้ชายวัย 30 20 กว่าวัยเดียวกัน เข้าไปแข่งเพิ่มเติมอีก มันเลยทำให้เธอเองก็ไม่อยากล็อกสถานะกับเรา และตัวเราเองก็รู้ว่าล็อกไม่ได้ ถ้าล็อกไปก็ต้นทุนสูง ก็เลยกันว่าอ้าวกูอยู่อย่างเงี้ย ถึงกูจะไม่มีใครที่เป็นจริงเป็นจังก็อย่างน้อยก็เจอกันแมตช์2แมตช์ก็ยังดี เอาสนุกสนุกแบบนี้ดีกว่า ดีกว่าหมดตัว ครูติจะเรียกว่าอย่างนี้เรียกว่ารู้จักประมาณตน แล้วก็รู้จักพอทำให้เราไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป รู้ว่าจุดยืนตรงไหน รู้ว่าเลเวลเรากับเธอมันต่างกันยังไง มีคู่แข่งอะไรยังไงบ้างอยากจะเข้ามาล็อกใช่ ก็จ่ายสูงจ่ายโหดลงทุนเข้าไปหน่อยนึง แต่พอผ่านสักปี 2 ปี คู่แข่งใหม่ก็เข้ามาแล้วก็เสียผู้หญิงไปอยู่ดี สู้ไม่ต้องจ่ายโหด แล้ว maintain แบบนี้ไปเรื่อยๆ ดีกว่าเยอะนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าผู้ชายวัย 40 ที่ประสบความสำเร็จแล้ว ถ้าเราไปสังเกต เอาคนที่มียศตำแหน่ง มีฐานะ มีธุรกิจหน่อย เราสังเกตว่าเขาจะไม่ถ้าไม่มีเมียคือเขาไม่มีแล้วนะ เขาจะไม่เอาเมียแล้ว เขาจะเดินหน้าต่อแบบชิลๆสบายๆ แล้วก็รอ วันหนึ่งถ้ามีเด็กอายุสัก 20-30 เข้ามาน่ารักกับกูเต็มที่ แล้วดูเป็นประโยชน์กับกู แล้วมันคุ้มกูค่อยล็อก แต่ถ้าจ่ายมากเกินไปไม่เป็นไรกูก็แค่ เอาเล่นๆ แล้วเดี๋ยวก็เขี่ยทิ้งก็คนถัดไปเข้ามา กูรู้ว่ากูไปต่อได้ กูไม่มองแค่คนเดียว กูไม่ต้องการรักที่ปลอดภัย ความปลอดภัยคือตัวกูเอง ทรัพย์สินกูเอง ความคิดตัวเอง ถ้ากูคิดว่ากูจะลงทุนทั้งหมดเพื่อซื้อความสัมพันธ์จากผู้หญิง กูกำลังทำให้ตัวกูเองไม่ปลอดภัยแล้ว คาถานี้ประโยคสุดท้ายเมื่อกี้จะทำให้ ปกป้องเป็นยันปกป้องพวกเราไม่ให้หมดตัวได้สำหรับคนที่อายุเริ่มเยอะแล้วและมีฐานะ ในระดับพวกเราอ่ะ เราจะสังเกตเห็น วัยเรารวยกันร้อยล้านพันล้านก็หมดกับผู้หญิงมาเยอะแล้ว อย่าให้ซ้ำรอยแบบนั้นละกัน ผ่านมาเยอะมันจะแกล้งใส่ยังไงมันก็ดูออกอยู่ดีหรือเปล่าโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆก็ถ้าผู้ชายที่เขายังมีประสบการณ์ไม่เยอะเนี่ยบางทีแกล้งใสๆอ่ะเขาดูไม่ออกเลยนะ มันจะมีบางเคสที่ว่าท้องมีลูกแล้วแล้วเอาลูกไปให้ยายเลี้ยงแล้วก็หลอกผู้ชายว่าบริสุทธิ์ผู้ชายก็ไม่รู้แต่วันหนึ่งที่เขาเรียกว่าไงนะไปตรวจภายในแล้วหมอ จะมีการถามก็พยายามก็บอกหมอว่าอย่าไปถามผู้ชายนะไม่ต้องถามแฟนนะเพราะแฟนไม่รู้ว่าหนูมีลูกแล้วหรืออะไรแบบนี้นึกออกปะก็คือหลอกกันประมาณนั้น ดูไม่ออกถ้าผู้ชายผ่านผู้หญิงครูตีจะตีอย่างนี้แล้วกัน มันไม่ใช่เป๊ะๆนะแต่มันอยู่ระหว่าง 3-5 คนขึ้นไปพอผ่านถึงตรงนั้นน่ะผู้ชายจะรู้แล้ว ว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันแกล้งใสคือ ผู้หญิงทุกคนจะรู้ว่าตัวเองสมควรแกล้งใสเพื่อผู้ชายรู้สึกว่าคุมเกมคุมเซ็กบนเตียงได้ผู้ชายจะเริ่มรู้แล้วโอเคเนี่ยอ๋อแกล้งใสแบบนี้ความรู้สึกการยอมศิโรราบบนเตียงการยอมเรื่อง เซ็กส์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ความรู้สึกแบบนี้นะ แล้วถ้ามีสักคนหนึ่งมาแกล้งใสใส่เขาต่อให้เขาไม่เคยผ่านพวกซิงมาเลยนะเขาจะดูออกแล้ว มึงก็อีกคนที่แกล้งใสแต่ถ้าเขาเจอซิงจริงๆอ่ะมันจะแข็งทื่อมันจะ สัญลักษณ์จริงๆง่ายๆนะสำหรับผู้ชายนะ ถ้าเจอผู้หญิงซิงนะเว้ยเสื้อผ้ามันถอดยากชิบหายไม่ว่าจะเสื้อมันเสื้อในมันกางเกงมันกางเกงในมันถอดยากทุกอัน เนี่ยไอ้พวกซิงมันจะมีปัญหาอย่างนี้เพราะอะไรปะ ไม่รู้สรีระตัวเองว่าเวลาที่ผู้ชายถอดจะต้องทำยังไงให้มันออกง่ายๆแต่ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าไงนะ ผ่านมาเยอะระดับหนึ่งพอผู้ชายเริ่มถอดปุ๊บมันจะถอดง่ายเสื้อผ้าจะถูกออกแบบเวลาจะทรงจะใส่จะถูกออกแบบให้ถอดง่าย บางทีมันดูแน่นมันดูฟิตแหละแต่มันจะมีการขยับเข้ามือเล็กน้อยเพื่อให้มันถอดง่าย ตรงนี้เราจะเข้าใจก็ต่อเมื่อผ่านมาเยอะระดับหนึ่งเท่านั้นส่วนในพวกที่ว่าสายเจนเวทีกันเราจะเข้าใจกันดีว่าแบบไอ้เชี่ยแค่2นิ้วหรือนิ้วเดียวถอดได้ทุกชิ้นนะนึกออกไหมเพราะว่าไม่ใช่แค่เราเก่งคนเดียวแต่ว่าผู้หญิงก็เก่งด้วยเช่นกันในการที่จะเอี้ยวตัวอะไรอย่างนี้มันเราจะเข้าใจตรงนี้27ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างทำอะไรไม่ขึ้นเลยโอเคขอบคุณเมนีมากๆ27อ่ะไม่เป็นไรยังชิวๆอยู่30 35ให้เวลาตัวเองสักหน่อยอีก3ปี5ปี8ปี ให้เวลาตัวเองสักหน่อยในขณะที่เรา บอกว่าเราอาจจะทำแล้วไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันทำอะไรก็จับไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่สำเร็จ คุณติจะบอกอย่างนี้ ทุกโปรเจกต์ ทุกสิ่งที่เราทำและลงทุนไปแล้วมันล้มเหลวนะ เราได้ประสบการณ์มาเสมอว่าการเงินไม่ควรบริหารอย่างนี้ การทำธุรกิจการค้าขายสินค้าไม่ควรซื้อมาก่อนแล้วหวังว่าจะขายได้แล้วพอขายไม่ได้กูก็จมทุนสต็อกบานเจ๊ง ยิงแอดควรจะทำแบบนี้นะเฮ้ยไม่ควรเปิดหน้าร้านนะแม่งทุนสูงเกินไปเฮ้ยแล้วยังไงล่ะ ควรจะจับเป็นออนไลน์ไหม การขายออนไลน์เปิดหน้าร้านออนไลน์ ไม่ใช้ต้นทุนนี่หว่าใช้กล้องอันนึง ใช้อินเทอร์เน็ตสักหน่อยนึง แล้วก็ใช้เบ้าหน้าเราในการออกหล่อไม่หล่อหน้าตาดีไม่ดีช่างหัวโคตรพ่อโคตรแม่งเดี๋ยวกูพัฒนาทีหลังแล้วตอนนี้กูเอาแบบสไตล์นี้ไปก่อนสไตล์ในตัวเรา ค่อยๆทำกับสินค้ากับสิ่งที่เราต้องการโดยไม่ต้องใช้ทุน รีวิวสินค้าปักตะกร้าใช้เงินไม่เยอะหลักสิบหลักร้อย มันเริ่มต้นได้ใช่มันมีคนที่ประสบความสำเร็จอะน้อยแต่อย่างน้อยมันทำให้เราใช้ทุนน้อยและทดลองได้มากขึ้นดีกว่าการลงทุนเยอะๆแล้วจับอะไรไม่ขึ้นสักอย่างลงทีนึงแม่งล้มไป2ปีอันนี้ไม่ไหว เข้าใจนะ แล้วเดี๋ยวประสบการณ์ กับจุดที่เราลงแต่ละอันอ่ะมันจะค่อยๆต่อเองมาเป็นรูปเป็นร่างครูติจะบอกอย่างนี้ อนาคตอะคิดในหัวกูสำเร็จแน่นอนกูสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนกูเกิดมาเพื่อสำเร็จยิ่งใหญ่ไว้เฮียกูอยู่ตรงเนี้ยแน่นอนกูรู้ฉันเกิดมาสำเร็จยิ่งใหญ่ใช้ภาษาดีๆกับตัวเองหน่อยอย่าใช้ภาษาหยาบคายนะฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จยิ่งใหญ่ฉันรู้ว่าฉันเป็นตรงนั้น แต่สิ่งที่ฉันทำกระต๊อกกระแตะอยู่ตรงเนี้ย เพื่อให้ถึงวันหนึ่งที่มาทริกเกอร์เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะนำพาไปถึงตรงนี้เอง จบ เข้าใจนะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับทำอะไรไม่ว่าจะล้มเหลวหรือสำเร็จอะไรแค่ไหน ขอบคุณทุกอันแล้วมันจะนำพาไปสู่โอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้น อย่างน้อยสิ่งที่เราทำแล้วล้มอะ เราล้ำหน้ากว่าพวกที่มันไม่เคยทำอะไรแล้วมันผ่านเงินไปวันๆแล้ววันหนึ่งมันอยากจะกลับตัวมาทำธุรกิจอะ มันเริ่มล้มใหม่ตั้งแต่สมมติเราล้มมา20ครั้งมันเพิ่งเริ่มล้มครั้งแรก เรานำมันแล้วนะ เก็ตนะ จะ40แล้วยังไม่มีอะไรเลยโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆโอเคเรื่องการสร้างตัวของผู้ชายมันจะวัดกันที่ประมาณเลข3ว่าจะขึ้นหรือจะลงแล้วมันจะไปในทิศทางไหนพอเลข4จะเป็นช่วงที่เริ่ม settle down แล้วก็เริ่มสร้างหลักปักฐานเริ่มดูแลลูกหลานแล้ว หรือดูแลบริวารรอบตัวแล้ว ในเมื่อเรายังไม่มีอะไรยังไม่ได้สร้างอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน รู้ป่ะสิ่งที่คนอายุ30กว่า40กว่าหรือคนที่อายุเยอะ มีในแบบที่คนอายุน้อยไม่มีคืออะไรรู้ป่ะ ความรู้และประสบการณ์ที่เราผ่านมา ไม่ว่าเราเคยทำงานอะไร ไม่ว่าเราเคยใช้ชีวิตแบบไหนเจอปัญหาแบบไหนเจออุปสรรคแบบไหน เจอความอันตรายแล้วมีเรื่องอะไรแบบที่มันจะต้องเข้ามากระทบเราแค่ไหนแล้วเราจัดการจิตใจยังไงเพื่อให้เราเดินต่อมาได้จนถึงวันนี้และยังครองสติได้ ครองความเป็นผู้เป็นคนได้เนี่ย ตรงนั้นแหละที่เราเหนือกว่า รุ่นน้องที่30 20ที่เขาอยากหาเส้นทางชีวิตสักอันฉันยังหาตัวเองไม่เจอแต่ฉันอยากจะเป็นสไตล์สักอันนึง แล้วเราเล่าออกประสบการณ์ เอาออกมาสอนพวกเขาว่าอ๋อล้มเหลวชีวิตแบบนี้อย่าทำนะแบบนี้อย่าทำนะและแบบไหนที่พอทำมันจะมีอะไรบางอย่างที่เราประสบความสำเร็จครูติจะบอกงี้แม้แต่เรื่องเล็กๆอย่างเช่นเราซื้อรถ ได้สักหนึ่งคัน รถยนต์หนึ่งคันหรือบิ๊กไบค์สักคันหนึ่ง นั่นก็คือการประสบความสำเร็จสำหรับน้องๆพวกอายุ30กว่า20กว่าแล้วเป็นที่เราสำเร็จตรงนั้นไปแล้วแล้วบางทีความฝันของเขามีแค่นั้นกูขอบิ๊กไบค์สักคันหรือรถยนต์สักคันให้พ่อแม่ฉันนั่งให้ปู่ย่าตายายฉันนั่งหรือเอาไว้ บรรทุกหีก็ได้นึกออกไหมอย่างที่มันอยากจะเอาไปทุกอ่ะพวกบิ๊กไบค์นะ สมมติถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะทำคือแค่บอกว่าทำยังไงเงินเดือนยังไงทำงานอะไรบ้าง ครูติจะบอกอย่างนี้สอนบางอย่างเอาไป แล้วเดี๋ยวคำถามคอมเมนต์มันจะมาพอคำถามคอมเมนต์มาทีนี้เราจะเริ่มตอบใน สไตล์ของเรามากขึ้นเราจะเริ่มผลิตมัน หลายคนเรียนบัญชีทำงานเงินเดือน10,000 กว่าบาท เอามาสอบบัญชีรับทำบัญชีรายได้อัพไปหลายหมื่น บางคนทำเป็นทนาย ทำทนายบางทีอาจจะยังไม่ได้รุ่งมากแต่พอเริ่มออกมาสอนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายให้ความรู้ผู้คน โดยที่ไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณเหมือนแบบที่เขามีกฎของเขาอะนะพอลูกศิษย์ครูตีก็มีเป็นทนายเหมือนกัน เขาเรียกอะไรนะพอทำไปเรื่อยๆโอเคมันได้ความรู้จนถึงผู้พิพากษาเพราะ มีลูกศิษย์ที่เป็นผู้พิพากษาด้วยแต่ว่าไม่ใช่เรียนเรื่อง TikTok แต่ว่าเรียนเรื่องความรักนะแต่ก็คือแชร์ความรู้กัน เอามาสอนปุ๊บก็เริ่มจะทำเงินได้จากการขายคอร์สได้ขายหนังสือขายความรู้ได้เพิ่มเติมที่มันลึกในแบบที่เขาต้องการจะสื่อ เข้าใจตรงนี้ขายความรู้ในหัวของเขา และครูติจะบอกงี้ไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากไหนวิศวกรเป็นหมอ หรือแม้แต่เรียนไม่จบแล้วออกมาทำมาหากินตั้งแต่อายุ10กว่า20กว่าอะไรก็แล้วแต่ และฉันผ่านอะไรมาบ้างสำเร็จยังไงบ้างเราสามารถสอนผู้คนได้และเมื่อสอนได้เราจะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นเงิน สอนซ่อมรถเพื่อขายคอร์สซ่อมรถหรือขายอะไหล่รถหรือ ให้คนมาซ่อมรถกับเรา เราก็ทำเงินได้ เก็ตนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อเกี่ยวกับการทำช่องทำมาหากินแบบนี้ไปลุยต่อในคอร์สครูตีสอนทำ TikTok โอนชำระ 8,500 บาทเข้าเรียนทันที สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครูตีสอนไว้ ตั้งแต่2ปีที่แล้ว เราเรียนจบในนั้นน่ะเราจะมองหน้าช่องครูตีเปลี่ยนไปเลยเราจะรู้เลยว่าหัวข้อคืออะไรเราจะรู้เลยว่าการพูดการขายปิดท้ายคลิปแบบนี้ที่เรากำลังโดนอยู่คืออะไร และการให้ออกไปก่อนคืออะไร ครูตีย้อนให้นิดนึงนะเพื่อให้เป็นให้ฟรีเมื่อก่อนครูตีก็ถ้ายังไม่ดังนะก็คือเรียกว่าทำ TikTok ไม่เป็นถูกปะ แต่วันนี้พอครูตีทำได้ปุ๊บครูตีแค่เอาออก กรุ๊ปมาสอนและถ้าเราทำได้เราก็แค่เปิดคอร์สในแบบของเราว่าจะสอนทำ TikTok จะชาร์จราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่แล้วแต่ เมื่อเรียนในคอร์สนั้นเราจะสามารถชาร์จราคาสูงได้ get นะเอ้าลุยในคอร์ส TikTok แล้วก็ เอาความรู้ในหัวของเราฟรีๆเนี่ยแหละออกมาผลิตเงินจับเงินจากอากาศ ทำอย่างนี้ง่ายๆก็แค่ทำคลิปอัปโหลดชาร์จเงิน เท่านั้นเองอยากได้ธุรกิจง่ายๆแบบนี้ ซื้อความรู้จากคนที่ทำได้จริงแล้วจบเท่านั้นเลย ผู้ชายคุณภาพเท่ากับไม่สัมสอนโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆครูติจะบอกอย่างนี้แล้วกันผู้ชายที่ไม่สัมสอนรักเดียวใจเดียวแล้วก็ไม่เปลี่ยนผู้หญิงเยอะแล้วก็เรียกว่าไม่ผ่านผู้หญิงมาเยอะด้วยเนี่ย มักจะผิดหวังกับความรักเพราะอะไรรู้ป่ะ คือผู้หญิงเขาไม่ได้โกหกนะเพียงแต่เขาไม่รู้ตัวเองและดันพูดออกมาไม่หมดคือ ผู้ชายแบบนี้ฉันชอบอยู่นะไม่สัมสอนไม่เปลี่ยนผู้หญิงเยอะตัวเลือกน้อยๆข้อมูลน้อยๆแล้วก็รักเดียวใจเดียวทุ่มเทกับความรัก ฉันอยากได้ผู้ชายแบบนี้มาเปย์ฉันมาตามเอาใจฉันสัก3 4 3 5 คนหุ้ยแบบนี้ฉันก็ได้ประโยชน์เต็มที่เลยดิแล้วฉันค่อยเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนจะเอาคนไหนจะเอาคนไหนและถ้ามีที่หล่อกว่าอะไรกว่าฉันก็ไปใช้ชีวิตกับคนนั้นแล้วทำให้ทั้งหมดเนี่ยไม่รู้ว่าฉันมีแฟนที่หล่อตรงนั้นและฉันมีชีวิตที่ high profile level สูงนิดนึงผู้ชายคนนั้นก็จะเอาฉันด้วยเพราะเขาไม่ต้องเลี้ยงฉันแต่ที่เหลือเลี้ยงฉันแต่ก็ไม่เคยได้ฉัน เข้าใจสิ่งที่ครูติพูดใช่ปะ แล้วผู้หญิงที่ไปเอาคนนั้นอ่ะ ที่ผู้ชายคนนั้นที่ว่าบอกว่าหล่อสักหน่อยนึงอะเลเวลสูงสักหน่อยนึงเนี่ย จิตแข็งการวางตัวดีสักหน่อยเนี่ย ก็มีผู้หญิงแบบนี้อีก 2-3 คนเท่ากับผู้ชายคนนั้นเป็นอะไรนะผู้ชายสัมสอนที่เปลี่ยนผู้หญิงเยอะไปมา คิดตามนี้แล้วตอบพร้อมกันนะผู้หญิงชอบผู้ชายสัมสอนหรือไม่สัมสอน เก็ตปะชอบผู้ชายที่เลี้ยงหรือไม่เลี้ยงชอบผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวหรือว่าชอบผู้ชายที่เปลี่ยนผู้หญิงไปมาในช่วงนั้นกับเธอแล้วเธอเข้าไปแข่ง แถมเอาเงินของไอ้พวกรักเดียวใจเดียวที่มาเปย์หรือทำทุกอย่างให้เธอไปแข่งกันตรงนั้นอีก ฉะนั้นฟันธงตรงนี้นะผู้หญิงชอบผู้ชายสัมสอนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับอย่าไปฟังผู้หญิงมากมันหลอกมึง ถ้าเป็นผมจะพูดตั้งแต่ตอนนั้นที่ยังสาวได้ไม่ได้ก็ไม่สนไม่ใช่ตอนแก่โอเคขอบคุณเมนนี้มากๆอันนี้ก็เป็นทางลัด ที่ผู้หญิงก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่คือผู้ชายที่มาสารภาพรัก ก็จะทำให้ผู้หญิงปฏิเสธแล้วเธอก็ไปนู่นนี่นั่นแต่จะมีข้ออ้างอีกนะพอไปแล้วไปกลับมาไม่ได้ปุ๊บ ที่เธอบอกชอบฉันเมื่อ10 ปีที่แล้วฉันคิด ไม่ถี่ถ้วนแล้วชีวิตจะพลัดจะผลูทำให้เราต้องไกลกันแล้วพอกลับมาปุ๊บจึงเป็นพบรักกันตรงนี้ก็มีการเอามาใช้หลอกเอาหวังให้รับจบได้อีกทีเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะเลี่ยงได้ แต่อย่างน้อยสิ่งที่เราพูดออกไปอ่ะมันจะเป็นเส้นตายให้กับเรา ยังไม่ต้องสนใจผู้หญิงนะ มันจะเป็นเส้นตายให้กับเราอะเอากูบอกตรงกูชอบมึง เธอเราชอบเธอเป็นแฟนกันไหมเอ้าผู้หญิงปฏิเสธมาแล้วโอเคกูก็พัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็เดินหน้าจีบผู้หญิงคนอื่นคนนี้กูตัดออกจากความคิดสารระบบเลยไม่ไหลตามไม่อะไรต่อกูไปต่อแล้ว และครั้งหน้าถ้ามึงจะมาชอบกูทีหลังอีกกูค่อยกดเกมมึงอีกว่ากันไปก็ไหนบอกตอนนั้นไม่ชอบตอนนี้มาชอบเหรอ ไปตรงนั้นสิตรงนี้สิแล้วก็หลอกกดไปสักทีสองทีเข้าใจตรงนี้นะนี่คือหนึ่งในเกมผู้หญิงเช่นกันถ้าเราไม่รู้เราก็จะถูก หลอกเก็บในสต็อกระยะยาวหลอกให้มีความหวังหลอกให้รอแล้วสุดท้ายพอรอเสร็จแม่งให้กูรับจบอีก ถ้าอย่างน้อยเราจะต้องรับจบลองคิดดูดิถ้าเราจะต้องรับจบแทนที่เราจะปฏิเสธในเมื่อผู้หญิงเล่นเกมอย่างนี้แล้วเราจะทำเหมือนเดิมก็แค่สินเสมอกันไม่ได้เลวกว่ากันเราไม่ใช่ผิดละ เราก็แค่หลอกว่าเหมือนจะรับจบนะ แล้วก็เป็นแค่อีกหนึ่งคนที่ผู้หญิงจะผ่านไปแล้วให้คนโง่คนถัดไปผู้ชายที่มันโง่คนถัดไปรับจบแทนกูไม่รับจบหรอกกูก็หลอกต่อไม่เอาเฮียกลับมาล่อซะแก่ให้กูรับจบอ่ะกูแกล้งเหมือนจะรับจบคุยเรื่องแต่งงานคุยเรื่องอนาคตอยู่กันสัก6 เดือนไอ้เฮียกูเบื่อแล้วกูเปลี่ยนทำตัวแบดแล้วก็ออกมาถ้าผู้หญิงจะไล่ตามก็ให้ลงทุนให้ลงเงินให้อะไรเต็มที่แล้วก็แบดใส่เต็มที่ได้เลย เก็ตยังนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อเกี่ยวกับการจีบผู้หญิงการ เขาเรียกว่าไงนะ reverse เกมผู้หญิงป้องกันเกมผู้หญิงการทำลายเกมผู้หญิง ก็เรียกว่ามาคุมผู้หญิงให้อยู่เกมเนี่ยทำยังไงไปลุยต่อในคอร์สแชทโปรได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4,500 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์บนโปรไฟล์กุฏิและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแชทโปรโอนชำระ 4,500 บาทเข้าเรียนได้ทันที ในนั้นสอนตั้งแต่เริ่มจีบเริ่มคุยเริ่มวางตัวเริ่มเข้าเซ็กส์ ได้ทั้งสิ้น มันรวมถึงการที่เราวางแผนที่จะ กูจีบแล้วหว่านเสน่ห์ไว้ตอนนี้แหละกูรู้มึงยังไม่เอาแต่กูทำให้มึงรู้จักกูละ เดี๋ยวเจอกันในวงรอบหน้ามึงจะค่อยๆชอบกูมากขึ้นเรื่อยๆและ สำคัญตรงนี้แหละผู้ชายเราสำคัญตรงนี้นะ ได้ผู้หญิงโดยไม่ถูกผู้หญิงล็อกสถานะเป็นเมียอันเนี้ยสำคัญส่วนใหญ่ตกม้าตายตรงไหนรู้ป่ะเกมไม่เป็นได้ผู้หญิงได้เมียที่สวยน้อยลงเพราะอะไรรู้ป่ะ อยากจัดแล้วพอไปเอาผู้หญิงปุ๊บถูกล็อกสถานะมึงไปต่อไม่ได้ทันที เข้าใจยัง เอาลุยในแชทโปรได้เลยเอาได้แต่ไม่ใช่มึงไปรับเขาจบเป็นเมียเป็นแล้วถูกทำผัวแล้วมึงจะไปหาผู้หญิงคนใหม่ก็ไม่ได้โหมึงถูกผู้หญิงเอาเปรียบไม่รู้ตัวนะ คิดว่ารักเขาแต่จริงๆแล้วถูกเขาเอาเปรียบถูกเขาครอบเกมไม่รู้ตัวนะ ความง่ายของผู้หญิงไม่ได้ขึ้นกับสัญชาตญาณแต่ขึ้นกับค่าเฉลี่ยตลาดคู่ครองรอบตัวเขาโอเคข้อนี้ก็ถูกต้องโอเคเรื่องสัญชาตญาณครูติไม่ขยี้ในคลิปนี้แล้วกันขยี้เรื่องค่าเฉลี่ยตอนอยู่กับพ่อแม่ในสังคมที่ดีผู้หญิงก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายแม่ง ไม่ได้คุณภาพ แต่ครูติจะบอกให้เมื่อผู้ชายถึงคุณภาพคือยิ่งเธอมีมาตรฐานครอบครัวที่สูงดีและดูแลกันดี ผู้ชายจำนวนมากจะเข้าไม่ถึงเธอ ทำให้ไม่เกิดการมีเซ็กส์หรือคู่ครอง แต่เมื่อ มีผู้ชายที่เจ๋งพอ ฐานะพอกันหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาอยู่ในสังคมที่ถูกต้อง รู้ป่ะมันมาจากตรงไหนรู้ป่ะ โรงเรียน ถ้าอยู่บ้านหรูอ่ะ ผู้ชายแถวบ้านอ่ะเข้าไม่ถึงหรอกแต่เมื่อไปโรงเรียนนานาชาติไปโรงเรียนอินเตอร์ผู้ชายเข้าถึงยัง เข้าถึงแล้ว ตรงนั้นคือระดับหนึ่งและที่ครูติเพิ่มเติมคือแปะ เข้ามหาลัย ค่าเฉลี่ยรอบตัวเธอจะเปลี่ยนทันทีจากพ่อแม่พี่น้องหรือเครือญาติที่มันจะต้องแต่งงานต้องอะไรกัน เฮ้ยพอไปอยู่มหาลัยเฮียแม่งเพื่อนกูที่ตรงนี้มันก็ไปต่อกันอะไรกันเฮ้ยมันก็เรื่องปกตินี่หว่า มันเลยเป็นค่าเฉลี่ยใหม่ทันที และสุดท้ายมันจึงวนกลับไปที่สัญชาตญาณว่าฝืนไม่ได้หรอกเมื่อทั้งหมดรอบตัวเป็นอย่างนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้น ก็พูดง่ายๆว่า ช่วงอยู่มหาลัยคิดจินตนาการ ตามนี้นะผู้หญิงอยู่มหาลัยโอ้โหซ้ำซ้อนเต็มที่โอ้โหต่อกันเป็นสิบๆเปลี่ยนกันเละเทะหมดเลยนะ เมื่อกลับมาอยู่บ้านที่บ้าน